สวัสดีครับ สวัสดีทุกตรงทาง ที่ติดตามในช่อง YouTube ของ ผมเองนะครับ วันนี้มาวิเคราะห์ ทัศนะฟุตบอลน่าเชียร์หนึ่งคู่นะครับ ส่วนท่านใดครับ ดูคลิปนี้แล้วครับ อยากจะเข้ามาอยู่ในบ้านสีเขียวนะครับ ทางเข้าอยู่ตรงใต้ ตรงคอมเมนต์นะครับ หรือตรงโปรไฟล์หรือตรง ปกคลิปนะครับ เข้ากลุ่มฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับไม่ว่านั้นก็แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดสูงแรกนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ สิบหก สิบเจ็ด คู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มา สิบสอง สิบสาม คู่ไม่มา สอง สาม คู่เนี่ยบวกลบคูณหารเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โห เฮฮากันเลยนะครับ และก็แนวทางครบทุกรูปแบบนะครับ ในนั้น อย่าลืมนะครับรหัสเจ็ดตัวอยู่ตรง ทางเข้าตรงใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์ฟุตบอลกันหนึ่งคู่ครับ ผมพาไปดูในรอบ ห้าทุ่มครึ่งครับในรายการโคเชียเฟิร์สฟุตบอลลีกสักหนึ่งคู่แล้วกันนะครับรอบห้าทุ่มครึ่งครับริเยก้าครับทีมอันดับสองกรองจ่าฝูงเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ็น เค โคโล โคโลโคโมติว่าชาเกร็บนะ พบกับทีมอันดับห้านะครับทางด้านของริเยก้านะครับอันดับสอง สามสิบหกนัดเจ็ด สิบสี่แต้มเนาะเจ็ดสิบสี่แต้มนะครับ ก็ ผลงานก็ถือว่าทำได้ดีมากครับเพราะห้าเกมห้าเกมล่าสุดทุกรายการนั้นทำผลงานร้อนแรงครับไม่ เรียกว่า สี่เกมล่าสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับชนะสองเสมอสองครับแล้วก็แพ้ไปเกมที่ห้านะครับนับย้อนไปเกมที่ห้าเกมเดียวนะครับ ซึ่งเป็นการเล่นเกมกระชับมิตรบุกไปพ่ายทางด้านเรดบูลซันบวกนะครับและก็ผลงานในบ้านก็ยังคงร้อนแรง นะครับเพราะว่าผลงานในบ้านนั้นก็ต้องบอกว่าครับไม่แพ้ใครเลยครับชนะสองเกมติดเลยนะล่าสุดก็ชนะในฟุตบอลถ้วยมาครับชนะ ซี เอส คุณโตราฮาฮาร่านะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็กด ในเกมกระชับมิตรนะครับเล่นในบ้านกดผู้มาเยือนถึงห้าประตูต่อสอง สองนัดยิงหกเสียสามครับร้อนแรงนะครับเสมอเลยอย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านของ เอ็น เค โลโคโมติว่าชาเก็บนั้นนะครับผลงานยังดูกระท่อนกระแท่นนะครับยังสลับชนะเสมอแพ้อยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเกมแผ่วลงไปแหละนะครับสองเกมล่าสุดไม่ชนะใครนะครับและนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนทางด้านของซอย่าลูแฮงในเกมกระชับมิตรเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ ถ้าพูดถึงผลงานห้าเกมที่ออกไปเยือนก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเพราะห้าเกมล่าสุดทุกถ้วยที่ออกไปเยือนล่าสุดนั้นสี่เกมไม่ชนะใครครับเสมอสองแพ้สองนะครับ ก็ไม่ชนะใครแล้วเสียประตูสองเกมล่าสุดเสียไปสี่ทำได้เพียงแค่หนึ่งประตูนะครับนี่คือผลงานทางด้านของผู้มาเยือนทีมอันดับห้าอย่างทางด้านของ เอ็น เค โลโคโมติว่าชาเก็บนะครับวันนี้ครับสื่อในคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศครับเขามองให้ทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้าน ริเยก้าครับแน่นอนครับเล่นในบ้านด้วยวันนี้ขุมกำลังเสียงกองเชียร์ก็ดีครับอยู่ระดับสองด้วยนะครับ ดูดีกว่าครับที่หนึ่งเสาไฟฟ้านะครับหนึ่งเสาไฟฟ้านะครับและก็ให้น้ำหนักตัวนะครับสื่อต่างประเทศให้น้ำหนักตัวริเยก้าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม ครับให้น้ำหนักตัวเสมอ สี่จุดศูนย์ นะครับและให้ น้ำหนักตัวทาง เอ็น เค โคโลโมติว่าชาเก็บอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า ก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ห้าสาม เนี่ยพวกนี้ก็แน่นอนครับลุ้นเม็ดสองได้เลยครับการันตีด้วยฟอร์มร้อนแรงก็ดี นะครับด้วยทางด้านการจ่ายน้ำหนักก็ดีวันนี้นะครับและก็ head to head ในการพบเจอกันมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงเล่นเกมในบ้านของริเยก้าเนี่ยสี่ ห้าเกมเนี่ยสี่เกมล่าสุดขออภัยครับสี่เกมล่าสุดเล่นในบ้านของริเยก้ามาเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยก็กดไป ริเยก้าเนี่ยก็กดทางด้านผู้มาเยือนครับ เอ็น เค โคโลติว่าเนี่ยกดไป สี่ศูนย์ ทำประตูไม่ได้ด้วยถัดจากนั้นอีกหนึ่งนัดก็หนึ่งเกมติดต่อกันก็เล่นในบ้านนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ก็กดชนะสอง สอง หนึ่ง สองนัดที่เล่นในบ้านของริเยก้ากดไปได้หกประตูเสียเพียงแค่ประตูเดียวเพราะฉะนั้นแล้วครับด้วยจากน้ำหนัก แบบนี้นะครับและจากกำแพงที่วางที่สื่อต่างประเทศมองแบบนี้และฟอร์มร้อนแรงในการเล่นในบ้านและฟอร์มที่ย่ำแย่ทางด้านถึงทีมเยือนเมื่อนะครับเมื่อลองมาพิจารณาดูแล้ว มั่นใจครับแบบนี้ผมเองครับให้เชียร์ไปทางฝั่งของเจ้าบ้านครับที่ทางด้านนะครับลิเยก้านะครับนายฟุตบอลนะครับในฟุตบอลนะครับ โครเอเชียเฟิร์สฟุตบอลลีกนะครับในรอบห้าทุ่มห้าสิบนาทีขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเชียร์ฟุตบอลอย่างสนุกสนุกสนานเฮงปังทุกค่ำคืนนะครับส่วนท่านใดอยากจะได้ นะครับทัศนะแนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้ผมโน้ตไว้ให้แล้วครับที่บ้านสีเขียวครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ครับเข้ามาดูกันได้สำหรับคืนนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ